อันธมยังปัทมพุทธภาสิตาคาทายโยปนามาเส
อเนกชาติสังขารังสันทาวิสังวานิปิสัง เมื่อเรายังไม่พบญาณได้แล่นท่องเที่ยวไปในสงสารเป็นอเนกชาติอาหาการังทเวสันโตทุกขาชาติปุณปุณังแสวงหาอยู่ซึ่งนายช่างผู้เรือนคือตัณหาผู้สร้างภพการเกิดทุกคราวเป็นทุกครั้งไป อาหาการังอธิโคสิปุณเกหังนกาเส นี่ในนายช่างผู้เรือนเรารู้จักเจ้าเสียแล้วเจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้อีกต่อไป สาพาเตภะสุขาภะภาคหาคุตังวิสังขตัง โรงเรือนทั้งหมดของเจ้าเราหักเสียแล้วยอดเรือนเราก็รื้อเสียแล้ววิสังขารคตังจิตตังตัณหานังขยมัชฌา จิตของเราถึงแล้วซึ่งสภาพที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้อีกต่อไป มาได้ถึงแล้วซึ่งความสิ้นไปแห่งตัณหา